ก็คงจะไม่ได้เห็นสองวิภาวีเนี่ยค่ะลงสนามป่วยหนักนะคะเพราะว่าต้องผ่าตัด
เกือบสี่เดือนค่ะ แต่ว่าหลังจากผ่าตัดมาสามเดือนแล้วค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เดินได้ใช่ไหมไม่ถึงขนาดต้องใส่ไม้ค้ำต้องนั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยดูรุนแรงแต่แล้วจะกลับมารับใช้ชาติได้เมื่อไหร่อะลูก
เดินได้แล้ว ก็รับใช้ชาติอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ยังรับใช้ใช่ไหมชิงแชมป์โลกทันไหม
สิ้นปี เนี่ยยากนิดนึงค่ะ
ให้กำลังใจน้องสองหน่อยเพราะว่าอยากให้สองลงสนาม สวัสดีทุกคนนะคะเชียร์สนุกตบสนั่นวันนี้พี่บอยอยู่ที่สนามซ้อมของสาวๆทีมชาติไทยนะคะแต่ก่อนจะเดินทางมาที่นี่พี่บอยไปเจอวิภาวีศรีทองนี่ไงใส่เสื้อนะสีทองนี่คือเสื้อ private หรือว่าแบบเสื้อ private หรือเสื้ออะไรดีอะเสื้อใส่สบายๆของ ทีมชาติไทยปีนี้นะคะก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งคอลเลกชันที่จะมีแบบใส่ลำรองสบายๆนะคะก็ไปคุยกับน้องวิภาวีศรีทองก็เลยซื้อเสื้อมานะคะนี่คือเสื้อทีมชาติ แบบลำลองในเสื้อสีทองค่ะน้องสองวิภาวีเนี่ยคุยกับพี่บอยเนาะว่าอยากจะรับใช้ชาติแต่ว่าด้วยอาการขนาดนี้เนี่ยป่วยหนักนะคะเพราะว่าต้องผ่าตัด เอ็นไขว้ที่หัวเข่าบวกกับตัวหัวเข่ามีปัญหาเนาะน้องก็บอกว่าการรับใช้ชาติเร็วสุดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นซีเกมปลายปีเลยนะคะเพราะฉะนั้น VNL สองพันยี่สิบห้า รวมไปจนถึงการแข่งขันชิงแชมป์โลกก็คงจะไม่ได้เห็นสองวิภาวีเนี่ยค่ะลงสนามนะคะส่วน ซี วี League แน่นอนว่าไม่ทันแน่นอนเนาะก็รอลุ้นและให้กำลังใจน้องสองนะคะที่จะกลับมารับใช้ชาติทันหรือเปล่าในช่วงซีเกมพฤศจิกายนนะคะและไปดูคอลเลกชันใหม่เปิดตัวพี่บอยคุยกับสองที่แกรนด์สปอร์ตซึ่งเขาเป็นผู้ที่ออกแบบเสื้อนะคะแล้วก็สร้างสรรค์ชุดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงของเราวอลเลย์บอลชายด้วยวอลเลย์บอลหญิงด้วยเนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะว่าคอลเลกชันปีนี้สวยยังไงย้ำเนาะผ้าทำมาจาก upcycling นะคะทำมาจากขวดพลาสติกแล้วออกแบบดีไซน์สวยงามทันสมัยที่สำคัญก็คือ ไม่ทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็รักษากลิ่นเหงื่อเวลาเราเล่นกีฬาหนักๆด้วยนะคะไปดูค่ะว่าปีนี้มีกี่สีและสวยขนาดไหน ให้สองวิภาวีเล่าค่ะ น้องสองขาขาเป็นยังไงบ้างลูก
ค่ะก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เดินได้ใช่ไหมไม่ถึงขนาดต้องใส่ไม้ค้ำต้องนั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
เดินได้แล้ว อืมตอนนี้ใหม่แล้วค่ะตอนนี้เดินได้ละ
จาก จากวันที่เราไปเล่นลีกเกาหลีแล้วประสบอุบัติเหตุในสนาม กี่เดือนแล้วคะตอนนี้
ก็เกือบสี่เดือนค่ะ แต่ว่าหลังจากผ่าตัดมาสามเดือนแล้ว
ผ่าตัดสามเดือนจริงๆตอนนั้นอาการคืออะไรนะคะลูก
อืมเอ็นไขว้หน้าแล้วก็หมอนรองฉีกขาดค่ะ
โอ้โห
อืม
ดูรุนแรงแต่แล้วจะกลับมารับใช้ชาติได้เมื่อไหร่อะลูก
ก็ ก็รับใช้ชาติอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ยังรับใช้ใช่ไหมรับใช้ด้วยด้วยกำลังใจ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่แต่ลงสนามได้เมื่อไหร่ล่ะชิงแชมป์โลกทันไหม
สิ้นปี เนี่ยยากนิดนึงค่ะ
ชิงแชมป์โลกยังไม่แน่ใจสิ้นปีก็คืออะไรซีเกมเหรอพฤศจินั่นคือนั่นคือแผนแต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือต้องดูแลร่างกายช่วงบน ก็คือออกกำลังกาย firm ไหม
ก็ช่วงล่างก็เริ่มแบบว่า train ได้แล้วค่ะ มันเป็นช่วงที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว
อ่าให้กำลังใจต่อไปหลายคนถามพี่บอยบอกพี่บอยให้กำลังใจน้องสองหน่อยเพราะว่าอยากให้สองลงสนามคล้ายๆกันปีที่แล้วจำได้ว่า VNL สองพันยี่สิบสี่คนป่วยคือน้องเพียวก็ไม่ได้ลงสนามหนึ่งแต่ครั้งนี้เนี่ยทั้งสามสนามแน่นอนปีนี้สองวิภาวีก็คือป่วยอยู่นะคะก็เชียร์อยู่เมืองไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่หน้าใสเลยนะตอนนี้ เพราะเธอเธอไปทำหน้าที่เกาหลีมาหรือเปล่า
<laughs> อืมวันหยุดเนี่ยหนูก็เดินเข้าคลินิกเลย
ไม่จริงหรอกฉันเห็นฉันเห็นวันหยุดก็ไปกินกาแฟกับสาวๆที่เกาหลีอ่ะฉันเห็นอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เนาะ <laughs> ไม่ใช่
ยังไงยังไง
ไม่ เห็นมาจากไหน
เห็นมาจากสตอรี่ ไอ จี ของเธอนั่นแหละดูมีความสุขนะคะ
อืม ค่ะ happy ค่ะ
<laughs> เธอ
เพราะว่ามันเป็นวันหยุดไงคะ
อ่ามันอยู่ happy
เออก็ happy
พูดให้ดีนะเพราะพูดไม่ดีเนี่ยแม่บอยเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านการ
เออ
การแซะ
แม
ดารามาแล้วเนี่ย
่
ฉันแซะเก่งนะ
ไปขายของ
<laughs> อ่าคือน้องสองชอบสีแดง
สีแดง
สีแดงพี่บอยพี่บอยสั่งซื้อสีดำไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้มีคนเพื่อนๆบอกว่าพี่บอยรู้ว่าพี่บอยจะมาที่นี่แกบอกสั่งซื้อหกเจ็ดตัว
อื
อืมก็จะได้ก่อนเลยใช่ไหมฉันก็ไม่รู้วันนี้เขาแบบให้สัมภาษณ์ให้เจอสองไม่ได้เจอสองไม่รู้กะมาซื้อเสื้อปุ๊บอ้าวอยู่พอดีอ้าวทีมงานเนี่ยเธอดูทีมงานสิที่เขาน่ารักมากเลยทีมงานเขาเยอะมากเลย
ม
ก็คือวันนี้เขาโปรโมทเสื้อนะเป็นแบบออนไลน์เนาะเมื่อเช้าเป็นน้องน้อง
น้องยูฟา
น้องยูฟ่าเมื่อเช้าเป็นยูฟ่าตอนบ่ายเป็นสองสู้ๆให้กำลังใจและกลับมาเร็วๆนะคะหลายคนก็อยากจะเชียร์น้องสองให้กลับมาลงสนามช่วยทีมชาติไทยแต่ว่าไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะ
เมื่อพร้อมตอนนี้ป่วยก็ขอให้หายเร็วๆนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องน่ารักมาก ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมเชียร์สนุกตบสนั่นบนโซเชียลของพี่บอยนะคะนี่คือคอนเทนต์ที่ตั้งใจเสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลที่ติดตามเนาะณจนถึงเวลานี้ที่พี่บอยพูดอยู่เนี่ยนะคะก็ยังไม่มีฟรีทีวีได้สิทธิ์ที่จะถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบห้า นะคะแมตช์แรกเนี่ยสี่มิถุนายนเดี๋ยวเรารอดูว่าการซื้อในห้วงโค้งสุดท้ายเรียกว่าลิขสิทธิ์ที่ จะซื้อแบบ last minute เนี่ยจะเป็นยังไงช่องไหนจะได้ไปนะคะแต่ว่า ทราบมาว่าราคาที่ตั้งเป้าเอาไว้ สองถึงสาม ล้านเหรียญสหรัฐในการซื้อที่ไทยจะแข่งขันแน่ๆเนี่ยสิบสองแมตช์เนี่ยนะคะก็ดูว่ามันค่อนข้างจะสูงแล้วก็ยากเย็นในยุคที่เศรษฐกิจแล้วก็อุตสาหกรรมโทรทัศน์ขนาดนี้ซบเซานะคะแต่พี่บอยก็ยังอยากเชียร์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและคนที่ สามารถที่จะ support ให้คนไทยได้มีความสุขหน้าจอกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL ได้นะคะ นี่คือกีฬาประเภททีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเราที่จะมีคนเข้าไปแข่งขันเนาะก็ถือว่าเป็นระดับโลกจริง ๆนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ลืมตรงนี้เนาะว่ากองเชียร์และกำลังใจในการถ่ายทอดสำคัญมากสำคัญสำหรับสาวๆ และมันสำคัญมากสำหรับแฟนวอลเลย์บอลที่อยากได้ ดูภาพสดๆ ใหญ่ๆ หน้าจอฟรีทีวีค่ะ นี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นในวันนี้นะคะพรุ่งนี้ติดตามกันใหม่สวัสดีค่ะ